ใบสั่งจราจรส่งถึงบ้าน 15 วัน ถือว่าได้รับแล้วทุกกรณีไม่จ่ายมีความผิด TNN Online จะเล่าให้ฟัง ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาประกาศเรื่องของการไม่จ่ายค่าปรับ โดนออกหมายจับแน่นอน ล่าสุด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศ ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการส่งใบสั่งทางไปรษณีย์มีผลบังคับใช้แล้ววันนี้ อธิบายง่ายๆครับ หากเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถออกใบสั่ง เนื่องจากไม่พบตัวผู้ขับขี่ หรือไม่สามารถติดหรือผูกไว้กับที่รถได้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ที่จะส่งใบสั่ง และหลักฐานการกระทำความผิดของเรา ส่งทางไปรษณีย์ไปยังภูมิลำเนาของเจ้าของรถ หรือผู้ครอบครองรถ นับจากวันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งใบสั่งไปที่บ้าน 15 วัน ให้ถือว่าเจ้าของรถ หรือผู้ครอบครองรถได้รับใบสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วในทุกกรณี ไม่ว่าคุณจะได้รับใบสั่งจริง หรือไม่ได้รับใบสั่งก็ตาม เพราะฉะนั้นจะอ้างว่าไม่ได้รับใบสั่ง หรือทำเป็นนิ่งเฉย ไม่จ่ายเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้แล้วครับ ซึ่งถ้าผ่านไป 15 วัน เรายังไม่มีการไปชำระค่าปรับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย คือการออกใบเตือน 1 ครั้ง หากออกใบเตือนผ่านไป 30 วัน ยังไม่มีการไปชำระค่าปรับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกหมายเรียกครั้งที่ 1 หากผ่านไป 30 วันคุณยังไม่ไปรายงานตัวตามหมายเรียก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการออกหมายเรียกครั้งที่ 2 หากมีการออกหมายเรียกถึง 2 ครั้ง แล้วคุณยังไม่ไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ที่กระทำความผิด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ขออนุมัติหมายศาลเพื่อออกหมายจับได้ตามกฎหมาย สรุปง่ายๆครับ หากเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการออกใบสั่งมาแล้ว แล้วส่งไปหาเราที่บ้าน หลังจากที่จดหมายมีการส่งไปนับไป 15 วัน ถือว่าคุณได้รับใบสั่งแล้วทุกกรณี เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คตู้ไปรษณีย์ ตู้จดหมาย หรือโทรถามผู้ที่อยู่ที่บ้านตามภูมิลำเนาของเรา ว่ามีใบสั่งของเราส่งมาหรือเปล่า หากมีให้รีบไปชำระเพื่อลดความยุ่งยากในการดำเนินการนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะโดนออกหมายเรียกและออกหมายจับ เพราะนั่นจะทำให้การจ่ายค่าปรับยุ่งยากกว่าเดิมครับ หากท่านผู้ชมไม่อยากพลาดเรื่องราวข่าวสาร อัปเดตทุกสถานการณ์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ TNN Online ทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ